เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่กับผมในช่อง Beble Channel นะฮะแล้วอยู่ในเกม Lord of Nazarick กันอย่างเช่นเคยนะฮะวู้ฮู้ และตอนนี้ทุกคนมีกิจกรรมนี่เข้ามานะฮะ กิจกรรมเลยว่า มีตู้กาชาน้อง Solution เข้ามาสักทีนะครับ เป็นตัว LE แล้วก็ Debuff แล้วก็ Reduce TM นะฮะ วันนี้นะคุณผู้ชมผมได้เก็บ ตั๋วไว้ เอ้ยแหวนไว้ 52 วงด้วยกัน แล้วก็เพชรอีก 72K นั่นเองนะครับ ตัวสุ่มการ์ดนะคุณผู้ชม 42 ใบนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไปสุ่มการ์ดกันเลย อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ต้องมาสุ่มตัวก่อนสิฮะ เป็นตัวที่แบบ top tier PVP นะคุณผู้ชม มันจะเป็นไปได้ไหม ที่เราออกก่อนการันตี ตึงตึงตึง แน่นอนฮะ ว่านิ่ง ไปกันที่ roll ที่ 20 นะฮะ 30 roll ไม่มีอะไรเลยฮะคุณผู้ชม ไปกันที่ 40 Solution ได้โปรด มาเถอะ Solution S O L L แหวนวงสุดท้ายนะคะ5 roll ที่ 50 จะมาหรือเปล่าเนี่ย พิมพ์คำว่า คอ คอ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  โอ้โห เจ็บหนักฮะ เอาละคุณผู้ชมเข้าเพชรกันแล้วนะฮะ ไป โลที่ 60หนัก หนักจริง มาก่อนการันตี อย่าดูเล็ดนะ ขอร้อง นะจ๊ะ โอเค ได้ชื่นใจหน่อยนะคุณผู้ชม แล้วก็ Optimal Line Up นะฮะ ของน้อง Solution ก็จะเป็นนี่เลยฮะ Made Solution Optimal Line Up ก็จะมีน้อง Solution แล้วก็ Mali แล้วก็ CC CZ นั่นเองนะฮะ แล้วก็ EVI ยังดีที่การันตีแรกไม่หลุดนะฮะ แต่เสียไป 1,000 กว่าๆไปกันที่ตู้การ์ด ถูกตู้ไปเนี่ย skip มา skip เฮ้ย30 roll ไปอย่างรวดเร็วนี่โลที่30ใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว30นิ่ง 40 ได้โปรด สี เกลือเหมือนเดิม เข้าเนื้อกันอีกแล้วเพชรเหลือ 69,000 นะฮะ ตอนแรกผมมี 72,000 ใช่ไหมตอนนี้หายไป 3,000 แล้วนะคุณผู้ชม 30,000 30,000 30,000 ผมยิ้มละเลือกลื่นคือลงคอ อีก20 โลการันตีนะฮะ มา ทำไม่ได้ก็ เก็บไว้ตู้หน้า แล้วผมก็จะไปย่อยการ์ดที่มันไม่ใช่การ์ดประจำตัวนะฮะ โปรดอบ การ์ดให้ฉันกอไก่ การ์ด Solution มา หนึ่งด้วยชิบหายแล้ว อย่าหลุด โอเค ถือว่ารอดโอเคครับทุกคนตอนนี้น้อง Solution แล้วก็ CP อยู่ที่ 18,744 นะฮะเราจะไปลองเอาไป PVP กันเลยนะฮะเอาละฮะเรามาเลือกคู่ตบดีกว่า2ทีมนี้3ทีมเหมือนกันหมดเอ้ยนี่ดีกว่า ทีม meta นะฮะซึ่งใช้ไปเลย100เพชรเพื่อให้ทุกคนดูว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะฮะเอามาได้ออกแล้วก็ใส่ Solution เข้าไป นี่ทุกคนทีมเราบิวเราไป ฝั่งซ้ายได้แก่ Beble และฝั่งขวาใครก็ไม่รู้ เริ่มจาก CC เราเปิดก่อนครับโอ้โหจังหวะนี้ CC เขาเปิดตาม เอาหนึ่งตด สวนไปอีกแรงมาก Solution ตั้มโอ้โห 40,000 ต้องแฮมสเกะฉีดไปวิกทีม ulti ตั้ม 39,000 โอ้แต่ตั้ม ไม่ได้ขยับว้าว นี่ทุกคนสถิตินะฮะโอ้โห CC ฮิวไป477 damage CC แม่ง 59,000 แรงจัดว้าว แล้วก็ไปตบคน ไหวไหมเนี่ยคุณผู้ชมอันดับ18นะฮะ ไปแมตช์สุดท้ายของเราไม่ใช่บอทแน่นอน จัดไป มาฮะ ตบ meta ต่อ CC เขาเปิดก่อนชิปหายแล้วผมแตกแน่นอนดูทรงแล้ว มาสองมาแม่งจะล่วงแล้ว Solution ล่วงดีชุบทัน เป็นวิญญาณไปก่อนนะลูกพ่อ แล้วก็ ulti อีกทีนึง stun CC แล้วมันก็ stun มาต่อแล้วก็ระเบิดต่ออุ้ยระเบิดไประเบิดมาใครไปใครวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว มา Solution ปาดอีกหนึ่งทีบิ๊กทีมปึ้มชิบหายแล้วแตก มาครับ2-1จังหวะนี้ เขา stun ด้วย โอเคทุกคนเราชนะแล้ว ตุ้ม จังหวะนี้ยืดเยื้อมากครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Solution ตาย น้อง CC แม่งตัวแบกจริงทุกคน ดู damage นะฮะ โอ้วิกทิม100,000 Solution 30,000แล้วก็ CZ 30,000นะฮะฮิวไป30,000เหมือนกัน โอ้น้อง CZ นี่คือแบบ meta โคตรๆนะฮะคุณผู้ชม โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Beble ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วยน้องทำความสะอาดดีกว่า แล้วเจอกันครับผม